นิทานเรื่อง ตะวันขี้โมโห ณ สนามเด็กเล่นแห่งหนึ่ง มีเด็กหญิงหน้าตาน่ารักชื่อตะวัน แต่เด็กหญิงคนนี้มีนิสัยก้าวร้าวขี้โมโห จึงไม่มีใครคบเป็นเพื่อน เวลาที่ตะวันโมโห ตะวันมักจะร้องโวยวายเสียงดัง และปาข้าวของหรือสิ่งของต่างๆ เช้าวันหนึ่งอากาศสดใส เด็กๆพากันมาเล่นที่สนามเด็กเล่นอย่างสนุกสนาน เมื่อตะวันมาเห็นจึงนึกอิจฉาและโมโห เพราะไม่มีใครเล่นกับตนเลย ตะวันจึงเดินไปหาเพื่อนแล้วร้องโวยวายเสียงดัง จนเพื่อนๆต่างพากันวิ่งหนี วันหนึ่ง ตะวันนึกอยากจะเล่นกับเพื่อน แต่ไม่มีใครยอมเล่นกับตะวัน และวิ่งหนีตะวันไปกันหมด เมื่อตะวันกลับถึงบ้าน ตะวันเสียใจมากที่ไม่มีใครยอมเล่นด้วยเลย จึงร้องไห้กับแม่ และแล้ววันหนึ่ง มีผู้ใหญ่ใจร้ายกำลังดุเพื่อนๆอยู่ จนเพื่อนๆเหล่านั้นร้องไห้ เมื่อตะวันเห็นจึงรีบวิ่งเข้าไปช่วย และร้องเสียงดังขอความช่วยเหลือจากผู้คนแถวนั้น เมื่อผู้ใหญ่ใจดีมาช่วย เด็กๆจึงปลอดภัยจากผู้ใหญ่ใจร้าย เพื่อนๆจึงพากันขอบคุณตะวัน ตะวันดีใจมากที่ทุกคนยอมรับตะวันเป็นเพื่อน ตะวันสัญญาว่าจะไม่ขี้โมโหอีก และเด็กๆก็พากันเล่นกันอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การจะเป็นที่รักของเพื่อนๆ เราต้องเป็นคนดีไม่ขี้โมโห และไม่เอาแต่ใจ